I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step.
สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนครับ มาพบกับช่องกินเที่ยวนำกันตามเคยเด้อครับ EP นี้ผมก็สิพาเพื่อนๆมากินชาบูเด้อครับ สั่งออนไลน์มาเด้อครับ อันนี้ครับชุดละ 399 บาทก็สิมีหมูสไลด์ครับ ได้ 8 ถาดครับ แล้วก็สิมีชุดผัก ผักนี่ครับ ผักรวมแล้วก็สิมีซีฟู้ดนำ แล้วก็สิมีน้ำจิ้มมาให้2ขวดครับ มีกระเทียมแล้วก็พริกนะครับ พริก แล้วก็มีน้ำชาบู น้ำซุป แล้วก็สิมีปลาจาระเม็ดด้วยครับ แล้วก็สิมีปลาหมึก ปลาจาระเม็ดอีก66 บาท นี่ครับหมูสไลด์บางๆ เดี๋ยวก็เอาไปลวกกับชาบูร้อนๆครับ เนื้อนุ่มๆ เดี๋ยวผมจะกินให้เบิ่งนะครับว่ารสชาติมันเป็นจั่งใดครับ นี่ครับเทลงไปได้หลายรสครับน้ำซุปลงไป มีเห็ดเข็มทอง น้ำบ่ทันได้เดือดอยู่ครับถิ่มลงไปโลดครับ หิว ครับถิ่มลงไปหลายๆโลดผักเขาเจ้าก็ให้มาหลายอยู่เด้ครับ อันนี้โทรสั่งประมาณชั่วโมงหนึ่งแหละครับเขาก็มาส่งร้านอยู่แถวๆรามอินทรานี่แหละครับ แล้วก็ปิดฝา เดี๋ยวมาเบิ่งกันเด้อครับว่าเวลามันสุกแล้วมันจะเป็นจั่งใดครับ ครับเดี๋ยวจัดจานเลยครับ มาดูว่ารสชาติน้ำจิ้มเป็นจั่งใดเดี๋ยวผมจะใส่บักพริกลงไป ผมมักแบบนี้ให้มันได้กลิ่นหอมๆบักพริกแหน่จักหน่อยแล้วก็กระเทียม กระเทียมลงไปจักหน่อยจะได้กลิ่นหอม ผมมักรสชาติเปรี้ยวๆจักหน่อยนะครับเพื่อนๆบีบบักนาวลงไปบักนาวนี่บ่ได้แถมเด้อครับบักนาวอยู่บ้านเปรี้ยวๆจักหน่อยคนใส่กันไปเลย ได้การเลยครับ มาครับเพื่อนๆเดี๋ยวระหว่างรอให้น้ำเดือด ขาดบ่ได้เลยนะครับ คือน้ำบักตูม อันนี้เด็กน้อยห้ามลอกเลียนแบบเด้อครับเพื่อนๆ ปิดโลโก้ไว้แล้ว โอ้ย บนหาฟอง ลิ้นบ่เป็นเด้นี่ เดี๋ยวผมจะกิน โอ้น้ำบักตูมหวานหวาน เดี๋ยวผมจะกินปลาหมึกให้เบิ่งก่อนเด้อครับ กินลงไปได้หลาย สุดยอดเลยครับ ปลาหมึกกรอบดีเดียว แล้วประเดี๋ยวนี้จะลอง ปลาจาระเม็ดให้เบิ่ง ว่ามันจะคือกันกับเนื้อปลานิ่นบ่นะครับ ใส่มือเลย เนื้อก็แน่นดีอยู่เด้อ จิ้มกับอันนี้เบิ่งจักหน่อย น้ำมันตุ่มกันจักหน่อย เนื้อปลาจาระเม็ดนิ่มดีครับ เดี๋ยวจะกินชาบูเบิ่งนะครับเพื่อนๆมาครับเดือดบุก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 แล้วครับ เอาชิ้นไหนดีครับ ลองเบิ่งก่อนชิ้นหนึ่ง หมูสไลด์บางๆครับ โอ้ยหอนบุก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 เลย น้ำบักตูมเย็นๆก่อนครับ เดี๋ยวลองเบิ่งนะครับว่าหมูจะนุ่มขนาดไหนครับ หมูโคตรนุ่มเลย น้ำจิ้มก็ดี แล้วอีกชิ้นหนึ่งอีกชิ้นหนึ่ง ลวกแบบ พอดีพอดีนะครับไม่ต้องสุกแห้ง คุณอ่ะควนออกห่วยๆเลยครับ ชิ้นที่สองครับ บ่มีหยังมีความสุขไปกว่านี้แล้วครับเพื่อนๆกุ้งตัวใหญ่บ่ เขาเจ้ามา โอ้ใส่กุ้งนี่ก็ใหญ่อยู่เด้อครับ ตัวใหญ่อยู่ ช่วงนี้โรคโควิดระบาดก็ ฝากเพื่อนๆดูแลเจ้าของนำด้วยครับ มื้ออื่นไปเฮ็ดงานจักโมงมื้ออื่นนี่
ไปแต่เช้า
บ่ เพื่อนเขาก็ออก 8-9 โมงนั่นล่ะ ก็เฮ็ดงานหนักคือกันเด้อครับอยู่กรุงเทพ กลับมาบ้านก็ 2 ทุ่มทุ่มกว่าๆแล้วครับ ก็ได้มากินข้าวแบบนี้แหละครับ ได้น้ำบักตูมคลายเส้นแหน่จักหน่อยก็ มีแรงพอมีแรงนะครับ ปลาหมึกอีกจักคำครับชิ้นใหญ่ๆ กินหลายๆโลดครับ ตั้งแต่กี้มากรุงเทพใหม่ๆเขาเจ้าชวนไปกินชาบูนี่ บ่รู้เดะว่าชาบูมันคืออิหยังนะรู้แต่สุกี้กับแจ่วฮ้อนน่ะแหม บ้านนอกบ้านนอกเนาะเพื่อนๆเนาะ บัดมารู้ทีหลังโอ้ชาบูมันก็ เขาคือบ่เอิ้น สุกี้วะ เนาะเป็นหยังรู้บ่ กินเลยครับ อืม
จำเหมือนนะ
แล้วแต่ เอาละครับเพื่อนๆ นี่แหละครับ ผมกะมานำเสนอให้เพื่อนๆเบิ่งครับว่า รสชาติมันเป็นจั่งใดครับ ชาบู ทั้งหมดนี่ก็ชุดละ 399 บาทครับ นี่แหละครับ ก็ได้ประมาณนี้ รสชาติก็แซ่บอยู่ครับ ก็ถือว่าแซ่บอยู่นะครับ น้ำซุปก็นัวดี แล้วก็หมูก็นุ่มดีครับ นั่นแหละครับเพื่อนๆ EP นี้ผมก็ขอลาเพื่อนๆไปก่อนครับ ผมก็ขอฝากเพื่อนๆกดไลค์ กดติดตาม กดซับสไครบ์ช่องยูทูบกินเที่ยวนำกันนำเด้อครับ แล้วก็ไปกดติดตามเพจกินเที่ยวนำกัน บาย อานนท์ พงษ์ศิริครับ อยู่เพจเฟซบุ๊กครับ และนั่นแหละครับ EP ต่อไปคันมีอิหยังผมก็สิเอามานำเสนอให้เพื่อนๆได้รับชมนำกันคือเก่าเด้อครับ เดี๋ยว EP นี้ผมก็ขอลาเพื่อนๆไปก่อนครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ ปลาจาระเม็ดแซ่บมาก ดูนะ เนื้อนิ่มดีเด้อ เดี๋ยวมันจบคลิปแล้วไหม ไปไหม ไปไหม ไป